กิจกรรมความเพียรครั้งที่ หกสิบแปดจุดสอง ครับ อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชาอิสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามาปปลาอิทิมันโตทิมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุดังสิติวนัง ปุริมาทิสังทัตถะโตทักขินาวิโลโกปัจเจเมนะวิโลปโคกุเวโรตุตลังทิสังจัตโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทันละมนาอถังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสทา มายากุเวทุเวเพนทุวิภูจะวิโปโตสหจันทโนกามาเสโตจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโตโอปะมัญโยเทวโสโตจะมาตาลิ จิตเสนุจะกันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมหโรโสยพุสสาเอเตจเลจราชาโนกาตภาสาราชุภิ โมทามานาภิกามุมภิกุนังสติวนังอาถาคูสา นาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากามพลสัตตลาอากูปยคาสหยาติภิยามุนาตตาลธาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคาสติวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาภกิวิสุทธจักขู เวหายสาเทวนะมัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยตถานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปยันตา นาคาสุปนาสารมังกาสุพุทธังชิตาวชิระหเตนะสมุทังอสุราชิตาพาตโลวัสวเสเตอิทิมันโตยัสสิโน กาลกัญชามหาวิสิมาอสุราธานาเวคสาเวปาจิตติสุจิตตปาหาราโทวนมุจี สหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธปมุกาขมุง สมโยธานิพัทันเต ภิกขุนังเสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมตยัสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตตถากายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนะโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสติวนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทวียมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตาสุ นักขัตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโทเสเตสหากายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนังโตยัสเสโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชละมคิสิขาริวะอริตกาจโรธาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะเนชกาสุริยสุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนสเสเตสถากายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตทิมันโตวนังโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสิติวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาอากูอาคูมโนมโทสิกาอัฏฐกูหายโยเทวายหิตาโรวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตตระกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตนันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามมภิกุนังสติมนัง สุการุมะอรุณาอากูเวคานาสาสะโอทาตคันหาปาโมคาอากูเทวาวิจักนาสาธามัตตาหาราคาชา มิสกาจยัสสิโนธนยังอาคาปาชุนโนโยทิสาภวัต อภิวัสติสเสเตสหกายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตทิมันโตวนันโตยัสสิโมธรรมนาภิกามมภิโกนังสติวนัง เคมิยาตุสิตายามากันตกาจยัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจัสวา นิมนารัติโนอากูอัฏฐกูปรณิมิตาทเสเตสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามมภิโกนังสติวนัง สเตเตเทวานิกายาสเพนะตวานิโนอินามันวะเยนะอคันชุง เยจันเนสัทธิสาสาปพุทธะปวุฒชิ ชาติมังขีรังโอคาตินะมนัสวังทะเกโมคะ ทะเขโมคะตรังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสะสนังกุมโรติโสจะโสปะคาสมิสิงวนัง สหัสสมะโลกานังมหาพัมมาพิสติอุปปโนชุติมันโตพิมากโยยสสิโสทเสถาอิสลาอาคูปัญจกวสะ วัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจัสสเพปิกันเตสินเทเต เทเวสพัมมะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกนัสสะมันทิยัง เอตาคันธาปนัตถาลาเคนะพันธมทุโว สมันตาปริวาเลถาโมจิมาโวจิต มุนจิตาโกจินังอิติตตมหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจะสลังกตวานะเลระวังยะถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังคุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอวิญญายะวคิตวานาตกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสนิรเตเทวมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาตาภิโค เตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนานาตา วีตาราเคหิปกามุงโลเนสังโลมันปิชยุงสัพเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสสิโนมุทันติสาปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวา นารายปราเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจาจาตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังกาจัสสะพมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาที ชยยะคโคลคนลานิสัยนิไลสารเสนามินุราชาพระนารชีชยชยคัมภีรสมพีนาเกณฑนาคีปิศาจพุตกาเรชัยชยทุนิมิตาโรคีชัยยะสิงคีสุตตานามุขชา ชัยยะวรุณมุขชาตาชัยยะจัมปาทินากุลคันตุ ชัยยะจักขจคนนตุรงสุการพุชงสีหพยาคาติปา ชยชยอุรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันติสทา ชยมังคลารัญญาภวเกชยชยวรุณยะเขชยชยลักเสสุรพุชเตชา ชยชยชยพเมนทคณาชยชยราชาธิราชชัย ชยปัทวีสัพพังชยชยอรันตาปัจเจกวุฒสาวังชยชยมเหสุโรหโรลินเทวาชยชยพมาสุรโคชยชยธัมโม ชยชยนาโควิรุฬหโกวิโรปโคจันติมารวิ อินโทจักเวนัตโยกุจักกุเวโรวริโยปิจะ อคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรตตรัตโก อัฏฐารสัพมหาเทวาสิทธิตาภสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเต ชยธรรมโมจะสังโฆจัทสปาโลจัจยกัง เอเตนะชยเตเชนะสยภวโสนติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโสโหตุเตชยมังคลัง